สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับจ่าโอ วันนี้เป็นเช้าของวันพฤหัสนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะหยุดยาว 4 วัน เสียงเริ่มหายหน่อยนะฮะ เพราะว่าเมื่อวานก่อนจ่าไป เฮ้ยเบิร์ดประกอบบอกเวก พูดเล่นพูดเล่นฮะ เสียงไม่ได้หาย ตื่นเช้ามาแล้วก็ <coughs> เสียงมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม ก็วันนี้จ่าออกบ้านเช้าหน่อยนะฮะ แล้วก็ถือว่าเช้ามากๆ เพราะว่า ตอนนี้ประมาณ7 โมง 7 โมงกว่าทุกทีจ่าจะออกบ้านประมาณสัก 9 โมงนิดๆอะไรประมาณนี้ฮะ เพราะว่าวันนี้ต้องขับไปไกลไปออฟฟิศของลูกน้องนะฮะ แล้วก็ลูกน้องมันมีการได้เลื่อนขั้น แต่เลื่อนขั้นครั้งนี้มันเป็นเลื่อนขั้นแบบพิเศษนะฮะเพราะทุกทีนี่คนเขาต้องสอบข้อสอบ เดี๋ยวจ่าจะมาอธิบายอีกทีนะฮะ ต้องทำข้อสอบต้องแล้วก็รอผลอีก 6 เดือน แต่ โปรโมชั่นหรือว่าการเลื่อนขั้นครั้งนี้คือมาจากผลงาน แล้วเป็นลูกน้องมือวางอันดับหนึ่งของจ่าแล้วจ่าก็ได้ส่งชื่อเขาไป แล้วน้องเขาก็ได้เลือก ให้ได้สามารถเลื่อนขั้นนะฮะ แล้วก็จะได้เงินเดือนทันทีโอ้แบบเดี๋ยวมาเล่ากันเดี๋ยวมาเล่าเดี๋ยวจ่ามาเล่าเดี๋ยวเราไปดูประสบการณ์การเลื่อนขั้นแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ ตามจ่ามาครับผม โอเคครับตาม step ฮะก็คือกำลังเดินทางไปหาลูกน้อง แต่ก็ เราไม่อยากจะเสียน้ำมันเองนะฮะ ครับผมตาม step ฮะก็ไม่อยากเสียน้ำมันเองก็ มาเปลี่ยนรถหลวงก่อนนะฮะ กระเป๋าไป วันนี้เราไปเก็บภาพสวยๆคลิปสวยๆมาให้ทุกคนชมครับผม นี่ฮะอ๋อเปลี่ยนรถก่อน เอาของ ร้อย ข้อดีของรถหลวงก็คือว่า น้ำมันฟรีครับ <laughs> ที่นี่อเมริกาต้องเติมน้ำมันเองฮะ มีกี่โอเค น้ำมันพร้อม คนพร้อม เดินทางออกไปครับ วันนี้กำลังอากาศกำลังดีๆ 62 องศา โอ้โห อากาศดี วันดี พระอาทิตย์ออก วันนี้ต้องมีคนเลื่อนขั้น <laughs>
Starting route to Oak Harbor. In
คือขับรถมาเกือบชั่วโมงนิดๆนะฮะก็ไปเติมน้ำมัน ทำนู่นทำนี่เตรียมตัวเปลี่ยนรถ ขับมาเกือบชั่วโมงหน่อยๆ จ่าปวดฉี่ฮะ ปวดฉี่เดี๋ยวจะแวะเข้าไปชิงช่องยิงกระต่ายซะหน่อยแต่ปัญหาคือว่า ผบ.ของจ่าเนี่ยที่จะมาติดยศใหม่ให้ลูกน้องจ่าเนี่ยเขายังมาไม่ถึงเราก็ไม่อยากจะเข้าไปนะแล้วก็เดี๋ยวลูกน้องมันจะตื่นไงเฮ้ย หัวหน้าเมื่อวานเองก็มาวันนี้เองก็มาอีกเฮ้ยมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็จะเนียนๆก็คือยังจะไม่เข้าไปนะฮะเพราะว่า เมื่อวานนี้มันได้มีการเลื่อนขั้นอีกคนนึงแต่ว่าเป็นอีกหน่วยหนึ่งของ ในที่ทำงานให้ผบ.ของจ่าอีกหน่วยหนึ่งนะฮะแต่เราก็ไม่อยากจะแล้วเขาก็ลูกน้องจ่าก็เหมือนแบบเหมือนดาวหน่อยๆเหมือนแบบ ไม่ทำนองว่าน้อยๆแต่เป็นทำนองแบบน้อยใจอะไรเงี้ยเฮ้ยฉันทำงานดีมากเลยทำไมฉันไม่ได้อย่างงู้นอย่างงี้อะไรเงี้ย มันคงมีความรู้สึกงั้นจากเขาไงแล้วถ้าเกิดเราเข้าไปตอนนี้เขาอาจจะตื่นตัวได้ว่าเฮ้ย มาเลื่อนขั้นฉันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเราก็ ยังไม่อยากจะเข้าไป ออฟฟิศของลูกน้องจ่าเดี๋ยวจ่าจะแต่ว่า ออฟฟิศของลูกน้องจ่าเนี่ย มันติดอยู่กับค่ายทหาร ทหารเรือ เป็นค่ายสนามบินของทหารเรือ ของ Whidbey Island นะฮะที่เป็นตัวบินของไอ้ EA 18 Growler นะฮะแต่เดี๋ยวจ่าจะขับเข้าไปแวะไปชิงช่องแล้วก็แวะไปซื้อของของไอ้ในสหกรณ์แป๊บนึงเดี๋ยวถือโอกาสพาทุกคนไปเที่ยวเลย นะไงตามจ่ามาครับแล้วไงเดี๋ยวจ่าขออนุญาตไปชิงช่องแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวพาเที่ยวค่ายก่อนไปดูงานโปรโมชั่นของลูกน้องจ่าครับผม
Missing someone. Missing someone.
I am sad and so I am sad and so
ค่ายพวกนี้จะเป็นพวกP3 อะไรเงี้ย หรือเปล่าไม่รู้เรียก P3 หรือเปล่า <laughs> คือจ่าก็ไม่ค่อยคุ้นกับเครื่องบินอะไรมากมายนะฮะแต่ว่าเป็นเครื่องจ่าคิดว่าเป็นเครื่องโพไซดอนอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นพวก อะไรสักอย่างหรือเปล่า ครับผมก็มาถึงสหกรณ์นะฮะเดี๋ยวจ่าจะแวะไปทิ้งช่องแป๊บหนึ่งนะฮะ แวะทำธุระ ครับผมจ่าก็มาถึงสหกรณ์เลยฮะเมื่อกี้ก็อย่างที่เราเห็นก็เป็นทางเข้าแล้วก็จะมีพวก Air Wing พวกเครื่องบินอะไรที่เป็นหน่วยบินของกองทัพเรือ เห็นเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะเดี๋ยวจ่าพาเข้าไปดูลึกอีกแต่ว่าขอไปทิ้งช่องก่อนเดี๋ยวกลับมาครับ บินกันตลอด บินกันตลอด เป็นยังไงล่ะป๊าด สุดยอดเลยฮะ โอ้โห อันรุ่นไหนรุ่นไหนใครรู้ โอ้สุดยอดเลย คือไม่อยากจะถ่ายเยอะเนาะเพราะว่าเดี๋ยว มันก็ไม่ใช่เป็นความลับอะไรหรอกเพราะเราก็เห็นคุ้นกันอยู่แล้วแต่ว่ามันมาถ่ายใน ค่ายทหารไงมันคือตอนนี้จ่ารอผบ.มานะฮะเดี๋ยวก็ รอเขาข้างนอกเพราะถ้าเข้าไปเดี๋ยวลูกน้องจะรู้ฮะก็รอข้างนอกก่อนนะฮะ โอเคครับ Come on.
The Equal Rights Amendment was sent to the states for ratification.
Hey.
22 states ratified it by the end of the year, but it was not enough.
Show daddy. Show to daddy. Yeah.
And so
Not number one dad.
June 30th, 1982,
Yes. Yes.
there was 35 states that had been ratified.
Yeah.
And next is a quote by President Barack Obama.
Oh, wrong camera. Okay.
There he is. Hey everybody, as it's Suicide Prevention Awareness Month, I'll knock out my 22 push-up challenge and then I'll issue my own challenge.
And XO is also covering down for Mr. McGee by putting his feet up on the curb. That's extra. What was that? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, and 22.
Yeah. Way to go, sir.
Okay, hey, real quick, can we get the camera changed? I'm trying to take the PowerPoint down for me real quick, Chief. Okay.
All right, team, I challenge DC1 Zepeda to do 22 push-ups. Come with us.
DC1 Zepeda. See what we find.
You coming with us? Yeah.
Hey, at ease.
Oh, wait, is there something else you should do first?
Thank you.
Well, hey, you may have noticed I challenged DC1 Zepeda, so I better read something first. Certificate to appointment. To all who shall see these presents, greetings.
Greetings.
Know ye that by the authority vested in me, and reposing special trust and confidence in the patriotism, valor, fidelity, and abilities of DC2 Felipe Zepeda, I do hereby appoint you to the rate of Damage Controlman First Class in the United States Navy. To rank as such from the first day of September 20, 2020 to the appointee, your appointment as a petty officer of the United States Navy makes you heir to a long and proud tradition of naval leadership. By accepting this appointment, you are charged with demonstrating those standards of performance, moral courage, and dedication to the Navy and the nation which may serve as an enviable example to your fellow Navy men and women. Given under my hand at Navy Talent Acquisition Group Pacific Northwest, this first day of September, the year of our Lord, 2020, C.D. Washington, Commanding Officer.
Woo!
Yeah! Woo! Yeah!
Hey, big congratulations for DC1 Zepeda. Just knocking it out of the park out here up in Whidbey Island, taking care of business each and every day. So really, really fun to come out here, promote him, surprise him. Kind of like Publishers Clearinghouse, we just show up with the camera crew and we take care of business. So congratulations. What do you got to say?
Thank you, sir. I just want to thank everybody that helped me get to this. My leadership, my chief. Appreciate everything. My wife and my daughter, of course, always being supportive. This is a stressful place, so her hearing me come home and vent a little bit is definitely where all the support comes from. Thank you, guys.
Way to go.
Yeah!
Do you have anything you want to say? What do you want to say? You got to look at the camera. <laughs> Daddy. Okay, hey, awesome. So we will move into the next phase of training, unless, do we have any more?
Do we have any more?
I don't know, do we?
We might have one more, sir. I think we might.
We do?
Hey,
We've got super echo going on.
How was your exam this morning?
It's pretty good, CMC.
Hey,
How do you think?
Turns out you didn't need to take the exam because you're already a first-class petty officer. So congratulations.
Woo! Yeah!
Yeah. You took the exam this morning too, right?
I did not.
Okay.
Mine was on the 10th.
Okay. Well, we try not to advance anybody until we make them take the exam first. But, hey, and I think are you getting married this weekend?
I just got married, sir.
Okay. Hey.
Woo!
Big, big things happen in threes. That's what they say. So who knows? What's next for you? What's next? <laughs> Awesome. Stepped right into it. Great. Hey, congratulations, Petty Officer McDaniels, and congratulations, Petty Officer Zepeda. Really, absolutely great job. And then out in Tri-Cities from yesterday, congratulations, Petty Officer Reed, a couple of brand new first-class petty officers well on their way to swapping out the pants and going full khaki. So great job to all of you guys. Really great stuff. Okay. Yeah. Push-ups.
Let's go. <laughs> 22.
Gets promoted, gets dropped.
3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. All right.
โอเค
วันนี้ถ้าใครได้ตามจ่านะฮะก็จะเห็นได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นตื่นมาแต่เช้า แหกขี้หูขี้ตาขับรถไปเกือบ2 ชั่วโมง เพื่อ จัดงานเซอร์ไพรส์ให้ลูกน้อง ในการเลื่อนขั้นเป็นจ่าเอกนะฮะแล้วก็ การเลื่อนขั้นครั้งนี้มันสำคัญมากเพราะว่า ทุกทีเนี่ยการเลื่อนขั้นของจ่าตรีจ่าโทหรือจ่าเอกเนี่ยต้องทำข้อสอบ แต่ส่วนมากแล้วประมาณสัก 90% เนี่ยหรือ 95% ต้องเลื่อนขั้นจากการ ทำข้อสอบ แต่มันจะมี 5% ที่แบบ ใช้ผลงานล้วนๆเลยฮะแล้วเราก็ มีคนอย่างกับจ่าเนี่ยเป็นคนส่งชื่อไปแล้วเราก็จะเขียนแบบสาธยายว่าคนนี้เก่งอย่างงู้นอย่างงี้ทำมานี่มีผลงานอย่างงู้นอย่างงี้ เราก็ส่งชื่อเขาไปแล้วก็ลูกน้องจ่าก็ได้เลือกมานะฮะเป็นสิ่งที่ดีมาก แล้วถ้าใครได้เลื่อนขั้นแบบนี้ขอบอกเลยว่าได้เงินเดือนทันที คนอื่นเนี่ยถ้าทำข้อสอบเนี่ยแม้ว่าคุณได้เลื่อนขั้นจากการทำข้อสอบเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ 6-8 เดือน เงินเดือนถึงจะเข้ามาฮะแต่การเลื่อนขั้นจากผบ.หรือว่ากัปตันเรือของจ่าเนี่ย ได้เงินเดือนทันที ก็ นะฮะก็ แล้วก็ ที่ในคลิปที่เราดูกันเมื่อกี้เนี่ยฮะก็จะเห็นได้ว่าจ่าไปเจอกับ ภรรยาของ ลูกน้องจ่าที่จะได้เลื่อนขั้นเพราะว่าเราเตรียมกันก่อนแล้วเราบอกเขาก่อนว่าอย่าบอกสามีเธอนะเราจะไปเซอร์ไพรส์ด้วยกัน แล้ว ส่วน ก็จะมีต้นเรือมา1คนแล้วก็ผบ.ของจ่า1คนแล้วคนที่ตัวสูงๆใหญ่ๆคนนั้นเขาเป็น เขาเรียกว่า Command Master Chief หรือว่า พันจ่าเอกนะฮะ ส่วนนั่นก็คือเขาเป็นผู้คุม ทหารชั้นประทวน ของ เขาเรียกว่าอะไรของ command นี้ของหน่วยนี้แบบ มีเกือบ 200-300 นายอ่ะคือ พันจ่าเอกคนนี้เขามีคนเดียวแล้วเขาดูแลทั่วนะฮะดูแลสารทุกข์สุขดิบแต่ยังไงก็แล้วแต่ พอเราเห็นคลิปเปิดตัวก็จะมีลูกของ คนที่ได้เลื่อนขั้นแล้วก็ภรรยาของคนที่เลื่อนขั้นนะฮะ แต่เราจะเห็นคลิปที่ว่า ต้นเรือของจ่า วิดพื้น <laughs> เหตุมันเกิดขึ้นยังไงล่ะฮะก็คือว่า จ่าเอกคนนี้ จ่าว่าที่จ่าเอกเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาจะเลื่อนขั้น แต่เขารู้เนี่ยเวลาเที่ยงวันของวันนี้เนี่ยเราจะมีการประชุมกัน การประชุมเขาก็ เราใช้การประชุมแบบ FaceTime เอาฮะแบบให้เห็นหน้าเห็นตาแบบมี conference call ให้ทุกคนสามารถโทรเข้ามาแล้วทุกคนก็มานั่งเห็นในหน้าจอเห็นหน้ากันและกัน แต่เขาไม่รู้อย่างหนึ่งว่า ต้นเรือของจ่าเขาวิดพื้นที่ไหนไงเขาไม่รู้ไงแต่จริงๆแล้วเราวิดพื้น หน้าของห้องออฟฟิศที่ว่าที่จ่าเอกคนนั้นเขาทำงานอยู่ แต่วันนี้เรามีประชุมกันแบบ200 300 กว่าชีวิตอยู่ใน conference call หรือว่า social media หรือ FaceTime ที่เราทำกันอยู่เพราะฉะนั้นทั้งหมด300ชีวิตเกือบ300ชีวิตเห็นต้นเรือของจ่าทำวิดพื้น แล้วเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย ฉัน challenge ฉันท้าทาย คนคนหนึ่ง ให้ออกมาเดี๋ยวนี้เลย ให้มาวิดพื้นด้วย <laughs> แล้วทุกคนก็คงแบบงงอ่ะ แล้วใครจะไปวิดพื้นกับคุณได้แล้วเพราะว่าฉันไม่ได้อยู่ติดข้างตัวคุณไงแล้วเขาก็บอกว่า พอต้นเรือของจ่าเขาบอกว่าฉันขอ ท้า จ่าเอก ลูกน้องจ่า ฮะจ่าเอก คงงงกันไงก็สุดท้ายเราก็เดินเข้าไปออฟฟิศแล้วอย่างที่เราเห็นในคลิป ลูกน้องจ่าที่ลุกขึ้นมาก็ตกใจ แล้วก็ได้โอกาส แสดงความยินดีและก็ดีใจ และยื่นยศเปลี่ยนยศให้นะฮะอย่างที่เราเห็นในคลิปคร่าวๆนะฮะแล้วก็ ต้นเรือของจ่าเขาจะใส่ชุด flight เป็นชุดนักบินนะฮะเพราะเขาเป็นนักบินF18 ก่อนที่จะมาเป็นต้นเรือของ หน่วยที่จ่าทำงานอยู่นะฮะส่วนผบ.หรือว่ากัปตันของจ่าเนี่ยคนที่ติดยศให้คนที่หน้าอ้วมๆท้วมๆหน่อยคนนั้นเขาก็เป็นนักบิน F18 เหมือนกันฮะเขาก็มา take command แล้วก็เป็นผบ.ให้กับหน่วย Recruiter ของจ่านะฮะก็ทั้งสองคนแล้วก็พันจ่าตรีมาแสดงความยินดีติดยศให้แก่ จ่าเอกลูกน้องของจ่า เป็นความตื้นตันใจและดีใจและมีความสุขฮะที่ได้เห็นลูกน้องตัวเองได้เลื่อนขั้นนะฮะได้ดี ครอบครัวก็มีความสุขนี่แหละฮะ ใครทำงานเนี่ยทำงานด้วยใจทำให้มันหมดไปเลยฮะแล้วเรา ก็อย่าไปหวังว่าจะ อย่าไปหวังว่า ฉันต้องได้อย่างเงี้ยทำไปเลยฮะทำไปเดี๋ยวเรื่องสิ่งดีๆมีแต่ของดีๆเดี๋ยวมันเกิดขึ้นมากับในชีวิตตัวเราเองแน่ๆฮะ นะครับ และก็อย่างที่เราเห็นในคลิปของ ที่จ่าโชว์ได้นะฮะก็จ่าก็บอกลูกน้องของจ่าไปว่าไม่ต้องไปคิดการเลื่อนขั้นยูก็ทำงานของยูไปเขาทำให้ดีที่สุด เดี๋ยว คนรอบๆข้างเขาก็จะเห็นก็จะรู้เองว่า ยูเก่งยูมีศักยภาพที่สูงมีประสิทธิภาพมีความสามารถที่เยอะแยะไปหมด และเขาก็เห็นแววในตัวของคุณและคุณก็จะได้เลื่อนขั้นเองนะฮะ ครับผมวันนี้เอาคลิปใหม่ๆแปลกๆดูประสบการณ์มันมีความตื้นตันใจที่แบบอยากจะร้องไห้แล้วก็ดีใจไปกับเขาฮะ จ่าเอกคนนี้นะฮะอยู่ทหารมาแล้วทั้งหมด9ปี นะฮะส่วนมากคนที่จะได้ยศจ่าเอกนี่ก็จะประมาณสัก7ปีขึ้นไปถึง10ปีก็ถือว่า ไม่สาย ไม่สายมากจนเกินไปนะฮะแต่แล้วก็ไม่เร็วมากจนเกินไปด้วย ก็ ภรรยาทั้งลูกลูกน่ารักมากเลยฮะ ก็ดีใจดีใจดีใจครับผม โอเคครับวันนี้จ่าขอเอาคลิปมาฝากไว้แค่นี้ฮะชอบไม่ชอบยังไงอย่ากดไลค์ ขอความกรุณาเถอะนะฮะ แชร์คลิปจ่าด้วยฮะมันมีคำว่าแชร์ข้างล่างเนี่ย คลิกแชร์ copy ลิงก์ไปแล้วก็ไปแปะไว้หน้า Facebook หรือว่าดึงพ่อดึงแม่ดึงพี่ดึงน้องมาดู อะไรใหม่ๆแปลกๆไงนะ ไหนเราก็ช่องพาไปกินก็มีเยอะแยะละช่องพาไปเที่ยวก็มีเยอะแยะละมันมีที่ไหนเนี่ยช่องคุยแบบนี้ นะ แบบโชว์ทุกอย่างพาไปเจาะลึกพาไปดู <laughs> โอเคครับผมวันนี้จ่าขอตัวไปก่อนนะฮะกำลังขับรถกลับไปบ้าน เวลาทุ่มหนึ่งแล้วฮะยังไม่มืด วันนี้เหนื่อยมาก คิดถึงภรรยาด้วยจะรีบกลับบ้าน เราไปกอดภรรยาวันนี้จ่าไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม